สวัสดีครับพบผมครูเอกนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับทาง Channel YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์แล้วก็ทางชั้นเรียน เลขพยากรณ์ไลฟ์สดนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 17 เมษายนแล้วนะครับเลยครึ่งเดือนมาแล้วนะครับ ก็ สถานการณ์โควิด -19 ก็ยังน่าจะเบาลงนิดนึงเพราะว่าเป็นผลจากเมื่อ 2 สัปดาห์ก่อนที่เราทำกันนะครับล็อกดาวน์อะไรกันก็ ทำให้ตอนนี้มันก็เลยกลายเป็น คล้ายๆกับว่า ช่วงนี้มันก็เลยเบาลงเพราะเราปิดตอนนั้นแต่ถ้าแต่ตอนนี้เราออกมานะ <laughs> มันก็จะไปผลอีกประมาณ 14 วันน่ะมันก็จะมีกลับมาอีกนะครับเพราะนั้นก็ยังคงต้องดูแลรักษาสุขภาพกันอยู่อยู่บ้านกันอยู่นะครับโอเควันนี้เข้าเรื่องกัน วันนี้เป็นเลขกลุ่ม229นะครับ <coughs> ผมให้ชื่อว่าเป็น เส้นทางแห่งจินตนาการคำว่าจินตนาการเนี่ยมันก็ทุกคนก็น่าจะเข้าใจนะครับถ้าติดตาม เรื่องนี้มาก็คือมันมาจากคู่29นะ ส่วนทำไมผมถึงบอกว่ามันเป็นเส้นทาง ผมชอบเลข เลขซ้ำๆแต่ว่าเลขซ้ำคือเลขที่มันเป็น 1 1 2 2 3 3 4 4 5 6 7 7 8 8 9 9เนี่ย คือเลขซ้ำเนี่ยมันดูง่าย หลายคนไม่เข้าใจแต่สำหรับผมเนี่ยผมว่ามันดูง่าย เพราะว่า เพราะเราเอาพื้นฐานเวลาเราศึกษาเนี่ยเราศึกษาจากเลขเดียวอยู่แล้วแล้วพอเลขเดียวมาพอมาเจอกันปุ๊บมันก็เหมือนกับ สะท้อนแนวทางนั้นที่ชัดเจนนะครับมันก็ยิ่ง กลายเป็นแบบว่า พอมีเลขคู่ปุ๊บเนี่ย แนวทางที่ออกไปทางเด่นทางไหนมันจะยิ่งชัดเจนในทางนั้น อย่าง22เนี่ยผมเคยพูดไว้ว่ามันเป็น ธรรมดา2ตัวเดียวมันก็เป็น ลักษณะของ ผู้หญิงเป็นเพศแม่ดาวจันทร์นะครับพอมันคู่กันผมเลยว่าอะไรที่มันเป็นความชัดเจนของความเป็นผู้หญิงความเป็นเพศแม่ความมีน้ำใจใจกว้างแล้วเนี่ยผมก็เลยตั้งชื่อว่าเป็นราชินีแห่ง จักรวาลนะครับ คราวนี้ พอมาอยู่กับกลุ่มเนี้ย คำว่าเส้นทางของ จินตนาการเนี่ยก็เพราะว่า ไอ้22เนี่ย ส่วนตัวเขาก็เป็นคนที่มีแนวความคิดที่ค่อนข้างจะ เขาเรียกว่าอะไรใช้ช่างคิดช่างฝันอยู่แล้วไงแล้วมาเจอคู่นี้ที่มันเป็นลักษณะของออกไปในเชิงช่างสรรค์อีกเพราะนั้นเส้นทางของคนที่เป็น เลขกลุ่มนี้ส่วนใหญ่ก็มักจะไปในทางที่มักจะใช้จินตนาการ ในการสะท้อนออกมาบ่อยๆทั้งการดำเนินชีวิตด้านต่างๆนะครับทั้งวิธีการทำงานทั้งวิธีแนวความคิดถ้าจะเด่นสุดๆก็น่าจะอยู่ที่ รูปแบบแนวความคิดของเขาเอง 229เนี่ยจะออกไปแนวทางที่ เวลาจะคิดอะไรเนี่ย มักจะมองก่อนว่า สิ่งแวดล้อมภายนอกเป็นยังไง แล้วก็เอาสิ่งนั้นนะหรือว่าแล้วก็เอา เขาเรียกว่าประสบการณ์ชีวิตเนี่ย มาผสานรวมกันกับจังหวะนั้นๆแล้วก็สะท้อนออกมา ให้ออกไปเป็นรูปแนวทางแบบไหนอะไรยังไงให้มันดูแบบ เหมือนคนที่วาด เหมือนคนวาดคือถ้าพูดถึงจินตนาการเราก็มักจะหมายถึงศิลปะนะเหมือนคนที่วาดภาพ ผู้คนในชีวิตประจำวันเป็นมุมมองอีกมุมมองหนึ่งได้อะไรอย่างเงี้ยคือเวลาเราไปดูเอ้ยนี่มันรูปสุนัขนี่นะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือเขาไม่ได้เป็นวาดแบบวาดเหมือนอะเขาวาดเป็นแนวทางแบบอาจจะหูตั้ง เอียงไปทางซ้ายของแต่เรามองปุ๊บมันก็คือสุนัข ที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ย คือเขาจะมีแนวทางที่แปลกออกไปแต่ว่ายังคงคอนเซปต์เดิม ก็คือเส้นทางก็ยังเป็นเหมือนเดิมอย่างว่าสุนัขก็เป็นสุนัขแต่ว่าสุนัขในรูปแบบของเขา หรือว่า จะเป็น ถ้าเป็นลักษณะการทำงานแบบ ร้านอาหารหรือว่าเป็นการทำงานแบบ ที่เป็นงานบริการอ่ะ เขาก็จะดูแบบสมมุติว่าปกติเราไปร้านอาหารอย่างเงี้ย เขาก็จะมีคนมารับออเดอร์อะไรเงี้ยมารับออเดอร์มาจดมาสั่งอะไรเงี้ยอันนี้เขาอาจจะให้แบบ ให้มีแบบลักษณะที่ต่างไปอาจจะมี ที่โต๊ะเหมือน MK อ่ะอาจจะมีให้จิ้มอะไรเงี้ยคืออาจจะไม่ได้เหมือนคนอื่น แต่วิธีการสั่งสุดท้ายแล้วมันก็ ไปถึงพ่อครัวมันก็ไปถึงพนักงานเหมือนกันอะไรเงี้ยนะครับ คือมันจะมีรูปแบบที่แตกต่างหรืออาจจะมีการร้องเพลงเข้ามาต้อนรับอะไรเงี้ยคือมันก็จะแบบเป็นแนวทางที่ดูน่าสนใจนะผมชอบในเรื่องของวิธี การทำงานแล้วก็แนวคิดที่มันดูน่าสนใจ นะครับ แล้วก็บุคลิกภายนอกเนี่ยส่วนใหญ่แล้วคนคนนี้จะมีบุคลิกที่ ค่อนข้างจะนุ่มนวลนะครับนุ่มนวลแต่ว่าไม่ถึงกับ ก็ไม่ถึงกับอ่อนแบบอ่อนมากเพราะว่ามันมี29อยู่ <coughs> โอ้ยลมเข้าไปน้อง มันมี29อยู่ แล้ว มันเป็นลักษณะของ ความที่บางทีอ่ะมันเขาก็อาจจะแบบดูแบบดูแตกต่าง นะ มันอาจจะ บุคลิกอ่อนโยนก็จริงแต่อาจจะแอบอมเปรี้ยวนิดๆอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นดูความมันดูแตกต่างกันนะครับความรู้สึกมันจะดูแบบจะไม่เหมือนกับพวก226 224อะไรเนี่ยอันนี้จะดูอ่อนโยนบุคลิกน่ารักเข้าถึงง่ายแต่อันนี้มันดูแบบ เปรี้ยวๆนิดๆนะครับบุคลิกภายนอกทั้ง ผู้ชายและผู้หญิงนะครับ ถ้าเป็นผู้ชายก็ออกแนว ผมมองว่าน่าจะเป็นแนวสไตล์ ผู้ชายบูติกนะครับแต่งตัวติดๆหน่อยอะไรเงี้ยผู้หญิงก็ติดๆหน่อย แต่ก็ไม่ได้ติดมากนะ <laughs> ไม่ได้ติดมากแบบ929หรือ692อะไรเงี้ยนะมาพูดเนี่ยติดมากแต่งตัวดูดีตัวแบบสุดๆอะสุดโต่งหน่อยแต่อันนี้ก็ไม่เชิงนั้นก็ยังดูแบบมี จริตจักร้านอยู่นะครับแล้วก็เรื่องต่อไปก็คือเรื่องของความรัก เนื่องจากว่าเป็นคนที่มีเขาเรียกว่าอะไรจินตนาการในตัวเองสูงเพราะฉะนั้นอารมณ์มันก็ต้อง แปรปรวนอยู่บ้างนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นการที่จะเอาใจคนคนนี้ ผมมองว่าก็จะยากนิดนึงนะเพราะเขาอาจจะเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาลักษณะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาอารมณ์ดีๆเนี่ยเขาเป็นคนที่น่ารักพอสมควรแล้วเป็นคนที่โคตรจะโรแมนติกเลยนะ แบบถ้าเกิดว่าเป็นแนวหนังในหนังอะสร้างความโรแมนติกหรือว่าเป็น ดอกไม้มีดอกไม้มีตุ๊กตา มีเครื่องประดับต่างๆแบบงานพิเศษหรือว่าไปเที่ยวกันแบบ ไปเที่ยวภูเขาไปเที่ยวทะเลเขาจะมีลักษณะของ อยากเที่ยวอ่ะชอบท่องเที่ยวอยู่ในตัวด้วยเพราะนั้นถ้าเกิดว่าเป็นคู่กันแล้วอ่ะส่วนใหญ่ก็ถ้าจะเอาใจกันก็จะประมาณว่าไปซื้อของให้กันอะไรเงี้ยไปเที่ยวกันไปอะไรเงี้ย ผมก็จะโอเคแต่ถ้ายังไม่มีแฟนนะหรือจะจีบคนคนนี้นะ ก็นะครับ <laughs> ก็ถามแนวนี้เลยก็สายเปย์นิดนึงนะส่วนถ้าตัวเขาเองเนี่ยสมมติ229จะไปจีบใครเนี่ย ก็ต้องดูอารมณ์ตัวเองหน่อยขึ้นขึ้นลงลงนะ <laughs> ก็ถ้าเกิดว่า ถ้าไม่ใช่สไตล์เดียวกันก็ถ้าเกิดว่าเขาไม่ ไปจีบเขาแล้วเขาแบบแข็งแข็งขืนขืนอะไรเราอาจจะเป็นคนขี้งอนอะไรเงี้ยนะครับก็ แนวมันก็จะเป็นเชิงประมาณนี้นะ ส่วน ด้านการเงินผมมองว่าโอเคนะหาเงินเก่งคือหาเงินได้จากการงานที่ค่อนข้างจะแบบทำอะไรที่มันดูแหวกแตกต่างคนอื่น แต่ก็ไม่ได้เกินงามไง พอมันดูแบบพอให้ดูน่าสนใจพอให้ดูแบบเข้าถึงคนได้ง่าย และอย่างหนึ่งเลข2มันเป็นเลขที่เข้าถึงคนได้ง่ายพอๆกับเลข8แต่ว่าจะเป็นวิธีการที่นุ่มนวลไม่ได้เอะอะมาเทิงอะไร เพราะฉะนั้นคนคนนี้นอกจากจะเด่นเรื่องของ การหาเงินแบบสไตล์แบบเนี้ย เขาก็เด่นเรื่องของการเข้าถึงผู้คน พอมันเข้าถึงผู้คนได้ง่ายแล้วอ่ะมันก็จะทำให้ วิธีการที่จะทำอะไรต่อไปมันก็ดูง่ายนะครับสิ่งที่ต้องจัดการจริงๆหรือว่าที่ต้องดูแลจริงๆนะสำหรับคนเลขนี้ก็คือเรื่องของ อารมณ์ ที่มัน ดูจะอ่อนโยนไปหน่อย <laughs> นะครับอ่อนโยนแล้วก็อ่อนไหวไปหน่อยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะให้ดี ก็อย่างที่ผมบอกตลอดนะครับคิดบวกเข้าไว้นะครับคิดพูดทำดีตั้งสติตลอดนะครับรับรองมันไปทางดีแน่นอนแต่ถ้าช่วงไหนที่ มันแบบ คิดไม่ดีนะคิดไม่ดีอารมณ์ฟุ้งซ่านอะไรพวกนี้กลุ่มนี้ก็จะสะท้อนออกไปในทางที่โลเลไม่แน่นอนคือบางครั้งก็ ไม่เอาก็ไม่เอาอะไรเลยอะไรเงี้ยมันก็เป็นได้นะครับ แล้วก็ขอเสริมสำหรับ พันธมเนี่ยปกติถ้าเลขกลุ่มประมาณนี้ผมจะเสริมให้ตลอดเรื่องของ เวลาที่เรามองเลขนะครับเลขมันไม่ได้กำหนดเรานะ เลขมันบอกแนวทางว่าเราจะเป็นยังไง ถ้าเกิดว่าอารมณ์นั้นเราเป็นยังไง เรื่องของอารมณ์นั้นนะหรือว่าความรู้สึกนึกคิดตอนนั้นนะมันไม่ได้เกิดจากเลขนะครับมันเกิดจากตัวเรา เอง เราเองเนี่ยสมมุติว่าตอนนั้นเราใจร้อน หงุดหงิดงุนง่านมีอารมณ์เสียอะไรอย่างเงี้ย พออารมณ์เสียปุ๊บไอ้เลข229กลุ่มเนี้ยมันก็ไปทางเป๋เลยนะ คือเพราะตัวเขาเองเนี่ยมันท้อนแนวทางถ้าเกิดเป็นด้านด้อยมันไม่แน่นอนอยู่แล้วไงมันก็เป๋ไปเลย นะครับมันก็โอนเอ็นออนเอ็น โลเลตัดสินใจไม่ถูกไปเลยแต่ถ้าไปในทางเด่นก็คือเรามีสมาธิดี คิดพูดทำดีตั้งใจดีมุ่งมั่นอะไรเงี้ย มันก็จะไปในทางที่แนวเชิงบวกของเลขเนี่ย ที่ผมพูดมาต่างๆนะวิธีการทำงานนู่นนี่นั่นดูน่าสนใจ นึกภาพออกไหมครับเพราะฉะนั้น <coughs> จะเหลือ นะครับต่อขอไปนะครับไม่ได้เป็นโควิดนะ <laughs> บอกไว้ก่อนเดี๋ยวทางช่องทางชั้นเรียนตกใจครูเอเป็นโควิดเปล่าไม่ได้เป็นนะครับไม่ได้เป็น ก็คือ อย่างที่ผมบอกมันต้องเป็นสองด้านเสมอ อย่าไปมองแบบคือเมื่อวานมีอยู่คนหนึ่งถามผมว่ามันจะไปด้านไหนอะไรยังไงผมมองว่า ถ้าคุณเอาเลขนำ คุณได้ไปสองด้าน ซึ่งคุณไม่รู้ว่ามันจะไปทางไหนเพราะมันก็ไปของมันเองเพราะมันคือเลขอ่ะมันสะท้อนทั้งสองด้านอยู่แล้วใช่ไหมถ้าเราเอามันนำให้มันนำชีวิตไปเลย มันก็มาทั้งสองด้านกับชีวิตก็ต้องเจอคือเราก็ไม่ได้แบบไป control ไปอะไรมันอะไรเงี้ย แต่ถ้า เราเอาตัวเรานำไม่ได้สนใจว่าจะเลขอะไรเราแค่รู้ว่าแนวทาง ที่เรามีเอามันเป็นประมาณนี้คือใช้เลขให้มันแบบ คือไม่ได้สนใจมันรู้แล้วว่ามันเป็นแบบเนี้ย แล้วเราก็ไปของเราเอง คำว่าไปของเราเองก็คือเราก็รู้ว่าแนวทางชีวิตที่จะดีมันต้องไปยังไงแล้วก็ทำสิ่งดีนึกออกไหมครับเราทำสิ่งดีเราตั้งใจมุ่งมั่นตั้งใจดี ส่วนมันจะมาไงเดี๋ยวมันก็มากระทางแล้วไอ้เลขมันมีสองทางไหมพอเรานำมัน แล้วมันจะไปทางไหนก็ไปทางที่เรานำมันเลย ถูกไหม นึกภาพตามมันนะครับ <laughs> บางคนไม่เข้าใจไงบางคนไม่เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมคนเลขเนี้ยบางคนก็ว่าอ่อนโยนบางคนก็ว่าจินตนาการดี เอ๊ะมันยังไงเพราะมันมีสองด้านไงครับมันมีสองด้านเสมออยู่แล้ว เขาไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกแต่คนที่ ไม่เข้าใจก็คือเอาเลขไปนำ นะครับ ไม่ได้นำแต่ ไม่ได้เอามันนำเอามันมาตาม คือเลขอะไรก็ได้ชีวิตดีหมดถ้าเกิดว่าเราเข้าใจตัวเองเรารู้ว่าเราสมาธิเราอยู่ตรงไหนมุ่งมั่นยังไงเราก็ไปทางนั้น ก็จบ ไม่ได้มีปัญหาเพราะว่า คือถ้าทุกท่านได้แบบมาสัมผัสในจุดที่ผมเป็นก็คือผมได้รับทำนายคนหลายๆคนเป็นตัวนี้ก็หลายหมื่น นะครับพอหลายหมื่นปุ๊บ เราก็เลยเข้าใจว่า จังหวะชีวิตที่เลขเดียวกันแต่คนนึงไปบวกคนนึงไปลบเพราะอะไร นะ คือผมเยอะจนผมเข้าใจอะว่าอ๋อคนคนนี้มีแนวทางนี้เป็นแบบนี้เขาบางทีเขาถามกลับมาเรื่อยๆแบบว่ามันเป็นไปได้ด้วยเหรอ ผมก็บอกตรงๆเลยว่ามันก็เป็นไปได้อยู่แล้วครับเพราะมันเป็นสองทางอยู่แล้วถ้าเมื่อไหร่เราคิดบวกมันก็ไปทางบวกเมื่อไหร่เราคิดลบมันก็ไปทางลบ <laughs> มันแล้วอีกอย่างนึง แล้วเขาก็ถามกลับว่าเอ้าเลขมันทำอย่างนี้ให้เราเหรออะไรเงี้ยเปล่าครับเราทำเองไอ้เลขมันตามเรามา <laughs> ตามเรามาคือสมมุติเราเป็นสมมติ29อย่างเงี้ยนะเราเป็นคนที่มีจินตนาการ เราเป็นคนชอบคิดชอบอะไรมันก็เป็นตัวเราอยู่แล้วนึกออกไหมเลขมันก็แบบรหัสของเราก็จะตามเรามาเองว่าอ๋อเราเป็นคนเช่นนี้ แต่ว่ามันจะดีหรือไม่ดีเนี่ยเราเป็นคนกำหนดนะไม่ใช่เลขกำหนดนะพอเราเป็นคน เราอารมณ์ร้ายอย่างเงี้ย เลขทางด้านแบบ อินดี้ไม่เอาใคร ไม่สนใจใครเลยอะไรเงี้ยมันก็จะมาทางร้ายถูกไหม ส่วนถ้าเกิดตอนนั้นเราจิตใจดีโอ้อารมณ์ดีเลยนะครับคิดพูดอะไรตรงนี้เป็นเรื่องดีงามทั้งนั้น ด้านบวกของตัวเลขมันก็สะท้อนให้เห็นว่าอ๋อ ถ้าเราเป็นแบบเชิงแบบนี้มันก็จะออกแบบเป็นคนแบบเข้าอกเข้าใจคนอื่นอะไรเงี้ย มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองดูน่าสนใจอะไรเงี้ย เข้าใจง่ายนะครับแต่เมื่อไหร่เอาเลขนำนี่จบเลยเพราะคุณต้องแบกทั้งสองทางให้มันไปเองนะที่พูดยาวๆเนี่ยอยากให้เข้าใจว่า มันไม่ได้มากำหนดหรอกนะ เราเป็นคนกำหนดมัน นะครับเพราะฉะนั้นก็อยากให้เข้าใจตรงนี้นะครับจะได้ ไม่คือลดส่วนที่ไม่เข้าใจออกว่าเอ้ยทำไมท่านมีเลขนี้แล้ว มันเป็นแบบนี้นะโอเคสำหรับเลขกลุ่มนี้ก็ น่าจะครบถ้วนนะครับทั้งหมดภาพรวมแล้วก็หลายๆด้านที่บอกไปนะครับ พรุ่งนี้วันเสาร์แล้วนะวันเสาร์ก็จะเป็นคลาส เสาร์อาทิตย์ก็จะเป็นคลาส The Analyze นะครับแล้วเจอกันนะครับในชั้นเรียน The Analyze ก็ทุ่มถึง3 ทุ่มนะครับส่วน เมื่อวานมีคนสอบถามมาว่า ไอ คอร์สออนไลน์เปิดเมื่อไหร่เอาเป็นว่าเดือนมิถุนายนแล้วกันนะครับ <laughs> คอร์สเนี่ยคอร์สออนไลน์ที่จะไลฟ์ที่ส่วนใหญ่จะไลฟ์สดใส่ในคอร์สเนี่ยก็จะ เป็นเดือนมิถุนายนแล้วกันนะครับผมขอเตรียมตัวนิดนึงนะครับ ไปเตรียมเอกสารไปเตรียมอะไรมาให้ก็เหมือนเดิมครับ30ท่านนะ มิถุนายนนะครับ <laughs> คือตอนนี้แอดกันเต็มห้องไปหมดเลยผมก็แบบคือปฏิเสธไปแล้วกลุ่มใหญ่กลุ่มหนึ่งก็ในกลุ่มใหญ่อีกกลุ่มหนึ่งก็ตามมาผมก็ เอาไว้เดี๋ยวผมแจ้งใน channel YouTube แล้วก็ทางเพจแล้วกันนะจะได้เข้าใจว่าโอเคเนี่ยรับแล้วนะครับแต่ไอเสาร์ที่ผมพูดถึงเนี่ยก็คือมันเป็นคลาสของเดือนเมษาที่เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับมันผ่านไปแล้ว นะครับก็ปิดแล้วไม่รับแล้วนะครับ โอเคแล้วเราวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับแล้วพบกันวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ